พี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีวันนี้วันที่สี่ เดือนกันยา วันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้ มาติดตาม การจัดงานผ้าไหม ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ น่าจะเป็นงานประจำปีผ้าไหมของจังหวัดสุรินทร์วันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็จะเข้าไปดูในโดมใหญ่นะครับความพร้อมว่า มีความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ตอนนี้เราก็จะเข้าไปดูด้านในโดมเดี๋ยวพี่น้องตามคนสุรินทร์ทำดีเข้าไปดูในโดมใหญ่นะครับสามโดมใหญ่ ที่ติดแอร์เป็น งานที่ยิ่งใหญ่อลังการมากครับงานผ้าไหมระดับโลกของจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวตามคนสุรินทร์ทำดีเข้าไปในด้านในโดมด้วยกันเชิญเลยครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปด้านในสวนแปดสิบพรรษาของอบจสุรินทร์วันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็มาเก็บบรรยากาศนะครับ ก่อนงานจะเริ่มวันพรุ่งนี้วันที่ห้ากันยานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในด้านในความเตรียมงานในวันพรุ่งนี้วันที่ห้ากันยางานผ้าไหมระดับโลกตามคนสุรินทร์ทำดีเข้าไปด้านในโดมติดแอร์ แห่งแรกแห่งเดียวครับในจังหวัดสุรินทร์ ที่เราก็ได้เดินทางเข้ามาในโดม สวนแปดสิบพรรษาของอบจสุรินทร์ของเราที่งานจะเริ่มวันพรุ่งนี้วันที่ห้ากันยานะครับของ อ งานผ้าไหมของพราณิชย์จังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับและก็มีบริษัทที่มารับทำจัดโดมแอร์นะครับอย่างยิ่งใหญ่สามโดมใหญ่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในด้านในครับดูความพร้อมไปตามคนสุรินทร์ทำดีเข้าไปดูด้านในโดมนะ ครับตอนนี้กำลังมาดูความเย็นครับ เย็นหรือยัง ถ้าไม่เดี๋ยวตามคนสุรินทร์ทำดีครับเข้ามาดูบรรยากาศด้านในความพร้อมนะก็ประมาณน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะ ก็พร้อมนะวันพรุ่งนี้ งานก็จะเริ่ม วันที่ห้ากันยาครับมาตามคนสุรินทร์ทำดีเข้ามาดูด้านในบรรยากาศด้านใน งานผ้าไหมระดับโลกครับ เพราะว่าเป็นสามโดมใหญ่ฮะติดกันนะ ด้านข้างๆก็จะเป็นบูธนะบูธต่างๆนะครับจากพี่น้องเดินทางมากันทั่วประเทศนะนำสินค้านะครับเข้ามาขายนะอยู่ด้านในโดมสวนแปดสิบพรรษาของอบจสุรินทร์ของเราวันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีนะครับเราก็ได้มาเก็บบรรยากาศนะครับก่อนวันงานของวันพรุ่งนี้นะวันนี้วันที่สี่กันยายนครับช่วงบ่ายๆวันนี้เราก็เดินทางเข้ามาเก็บบรรยากาศดูความพร้อมสวยงามมากพี่น้อง ผ้าไหมระดับโลกนะระดับโลก สวยงามมากนะ ครับสวยมากสวยมากครับสวยมาก เป็นโดมขนาดใหญ่นะครับ ติดแอร์รอบทิศนะฮะติดแอร์รอบทิศด้านนี้ก็จะเป็นเวทีนะเป็นเวทีใหญ่นะครับเป็นเวทีใหญ่ ด้านซ้ายด้านขวานะ ก็จะเป็นบูธต่างๆนะบูธต่างๆซ้ายขวา นะครับด้านหน้าก็จะเป็นเวทีใหญ่นะครับเป็นเวทีใหญ่ ด้านนอกก็น่าจะเป็นอ่า เป็นบูธเช่นกันนะด้านนอก ด้าน ตรงโดมออกกำลังกายอยู่ด้านนอกนะ เพราะด้านในก็จะเป็นบูธใหญ่เป็นบูธใหญ่สามโดมใหญ่นะครับจากบริษัทหจก.อาร์มสุรินทร์ท่านเป็นผู้ได้รับสัมปทานในการทำโดมติดแอร์นะครับ อย่างยิ่งใหญ่อลังการของจังหวัดสุรินทร์นะงานจะเริ่มวันพรุ่งนี้วันที่ห้านะกันยานะครับพี่น้องวันนี้ก็ความพร้อม ก็เหลืออีกนิดหน่อยก็จะสมบูรณ์นะขาดนิดหน่อย นะครับ วันนี้จะน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับวันนี้น่าจะเสร็จสิ้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็ได้มาเก็บบรรยากาศครับด้านในโดมใหญ่นะครับ เดี๋ยวพี่น้องทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราจะพาพี่น้องไปดูด้านบูธต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ พ่อค้าแม่ขายก็เตรียมมาลงทะเบียนนะครับมาลงทะเบียนก็เตรียมจะเข้าสู่บูธนะ จังหวัดสุรินทร์ระดับโลกจริงๆนะ ดูนะครับสวยงามมาก เอาช่างภาพไปเก็บบรรยากาศช่วยบรรยายนะครับดูบรรยากาศตามป้ายนะผ้าไหมระดับโลกนะครับ
ครับ นี่คือโดมที่เตรียมพร้อมที่จะจัดงาน ผ้าไหมไทย ไประดับโลกครับของจังหวัดสุรินทร์ครับเพิ่งจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ อันนี้คือบรรยากาศภายในโดมครับที่ ได้ระดับประดับตกแต่งอย่างสวยงามครับมีการนำ ผ้าไหมที่เป็นผ้าที่ผ่านการ รับรองคุณภาพมาแล้วครับมา จัดตั้งโชว์ไว้เพื่อให้แขกผู้มีเกียรติได้เข้ามาชม
สิ่งที่ขาดไม่ได้ที่มี งานในวันนี้นะครับก็คือพาณิชย์จังหวัด ร่วมกับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านพิจิตรบุญทันนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ จัดสรรงานผ้าไหมอลังการน่าจะเป็นงานประจำปีได้ทราบว่าท่านผู้ว่าท่านตั้งปณิธานไว้ว่าขอให้จัดทุกปีทุกปีนะ งานผ้าไหมถือว่าเป็นงาน สำคัญ นะลักษณะเหมือนกับงานช้างให้ถือว่าเป็นงานประจำปีงานผ้าไหมนะครับงานผ้าไหมประจำปีของจังหวัดสุรินทร์นะครับ สวยงามมากครับพี่น้องสวยงามมาก
ครับนี่เป็นผ้าไหมที่นำมาแสดงครับจากทุกอำเภอครับสิบเจ็ดอำเภอของจังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นตัวอย่างผ้าไหมที่ผ่านการ รับรองเป็นสินค้าสุรินทร์เบสแล้วก็สินค้าโอท็อปของแต่ละพื้นที่ครับสวยงามครับวันนี้ เอาละครับวันนี้ก็ทางทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้มาเก็บบรรยากาศความพร้อมของการจัดงานครับ
ด้านนี้ก็จะทอสดๆเลย พี่น้องเข้ามาก็จะเห็นนะ ลงมือทอสดๆให้พี่น้องที่เข้ามาเที่ยวมาชมนะได้เห็นนะครับงานฝีมือนะครับ
เป็นการทอมือครับเป็นเครื่องทอมือครับนี่เป็นการทอสดๆ ครับ
แอร์ขนาดใหญ่พี่น้องล้อมรอบสามโดมใหญ่ พี่น้องชอบบรรยากาศด้านนอกเขามีฮะด้านนอก เดินช้อปปิ้งได้ฮะพี่น้องจำได้ไหม ที่เขาจัดนะสงกรานต์โทษโทษงานสงกรานต์ที่ผ่านมาก็จะใช้บูธคล้ายคลึงกันสวยงามมากครับ วันนี้เราก็ขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ที่ท่านได้ นำกิจกรรมดีๆนะฮะให้พี่น้องนะที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือทั่วโลกที่เข้ามาจังหวัดสุรินทร์นะวันที่ห้าถึงวันที่เก้านะครับ ของเดือนกันยาวันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็มาเก็บบรรยากาศนะ ก่อนวันงานนะก่อนวันงานวันนี้วันที่สี่กันยาแล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นงานใหญ่เป็นขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่อลังการคืองานผ้าไหมนะครับก็จะมีน้องช้างนะมาร่วมขบวนแห่นะน่าจะตั้งตั้งแต่ที่ว่าการอำเภอหลังใหม่หรือศาลากลางหลังเก่าก็จะเคลื่อนขบวนเข้ามาสู่สวนแปดสิบพรรษานะครับของอบจสุรินทร์ของเรานะหรือว่าสวนสุขภาพนะ ครับแอร์ใหญ่รอบล้อมรอบแล้ว พี่น้องเข้ามาก็เย็นสบาย เย็นสบาย งานทอผ้าไหมนะมาถึงก็จะทอสดๆให้พี่น้องเห็นเลยฮะ ทอสดๆให้เห็น อย่าลืมพี่น้องเย็นไอ้วันพรุ่งนี้ฮะเดินทางนะมาร่วมงานเปิดงานพรุ่งนี้นะ งานผ้าไหมระดับโลกของจังหวัดของเรา บูธก็จะมีซ้ายขวานะฮะออกออกร้านนะ ซ้ายขวาบูธกลางก็จะเป็นบูธของ อ่าเวทีประธานแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตนะตลอดงานนะครับ ห้าถึงเก้านะครับ กันยา
หมายถึงว่ามันเช็คได้ว่าใครเข้าล็อก
ครับเดี๋ยวให้ทีมงาน ให้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราเก็บบรรยากาศแล้วก็ ไปด้านนู้นนะด้าน ที่สวนสุขภาพที่จะออกกำลังกายนะอีกฝั่งอีกฝั่งนึงนะ ทางเราเดินเข้ามานะที่เป็นเวทีใหญ่ เราก็จะเห็นนะครับจัดเป็นบูธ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 นะให้พี่น้องมานั่งช็อปชิมเที่ยวนะครับ วันนี้เราก็ได้เห็นอลังงานอลังการงานสร้างนะครับของ บริษัทหจก.อาร์มสุรินทร์นะครับ ที่ท่านได้รับมอบหมายในงานทำโดมติดแอร์ที่ยิ่งใหญ่นะครับของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะถือว่า ก็น่าจะเป็นงาน ประจำปีนะถือว่าจะเป็นงานประจำปีในครั้งต่อไปจะจัดทุกปีทุกปีนะครับ ของงานผ้าไหมสุรินทร์ก็จะทำคล้ายคลึงกับงานช้างสุรินทร์นะครับ จะให้ควบคู่ให้เป็นงานประจำปี อันนี้ทราบว่าท่านผู้ว่าท่านก็ต้องการอย่างนี้นะ ให้มีงานประจำปีคืองานผ้าไหมอีกงานหนึ่งนะที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกของจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องวันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็มาเก็บบรรยากาศนะฮะวันนี้วันที่สี่กันยานะครับก่อนวันงานหนึ่งวันก็เย็นนี้ก็น่าจะเสร็จสิ้นหมดร้อยเปอร์เซ็นต์นะจบร้อยเปอร์เซ็นต์พรุ่งนี้ก็เป็นการเริ่มงาน เดี๋ยวเราใช้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราไปเก็บบรรยากาศด้านนู้นวันนี้เราทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็มาถ่ายทำเพียงเท่านี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาร่วมเปิดงาน งานผ้าไหมไทยของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะระดับโลกครับสวัสดีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
นี่คือ บรรยากาศครับ ความพร้อมของงานมหกรรมไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลกครับ ก็จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับตอนนี้ก็ทางทีมงานก็ นะครับก็มีทางทีมงาน ก็เตรียมความพร้อมครับมีลานให้ วางสินค้าจำหน่ายครับแล้วก็มีบูธต่างๆครับ อันนี้ก็เป็นความพร้อมของงาน มหกรรมไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลกครับสุรินทร์ World Silk ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับโดยจังหวัดสุรินทร์และก็สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ครับ ความพร้อม ก่อนจะเริ่มขึ้นครับวันพรุ่งนี้วันที่ห้ากันยายนครับขบวนแห่ไหมก็จะเริ่มขึ้นครับ โดยทางหจก.อาร์มสุรินทร์ครับ เออพี่วราอินหอมเป็นผู้ที่ ได้รับมอบหมายจากจังหวัดครับให้ เตรียมเรื่องของสถานที่ครับเรื่องของความพร้อม ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ บูธแสดงสินค้า บูธ ออก สินค้าต่างๆครับของสุรินทร์เบส นี่คือความพร้อมของงาน มหกรรมไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลก ห้าถึงเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนเฉลิมขออภัยครับณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาสวนใหม่ครับ ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับจัดโดยจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดครับวันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทีวีก็มีโอกาสมาเก็บบรรยากาศ ความพร้อมก่อนที่จะเริ่มงานครับวันพรุ่งนี้วันที่ห้านะครับ ครับนี่ก็ เชิญชวนครับทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมาในจังหวัดสุรินทร์ครับหรือว่าพี่น้องทั่วๆไปครับที่ได้ทราบข่าวจาก สื่อต่างๆครับก็มาร่วมเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวสุรินทร์เราครับเพื่อที่จะ นำสู่ ความเป็น ระดับโลกของผ้าไหมสุรินทร์ครับมหกรรม ไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลก ของจังหวัดสุรินทร์ครับปีนี้ครับเริ่มขึ้นนะครับวันพรุ่งนี้ตั้งแต่วันที่ห้าถึงเก้ากันยายนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทีวีเราก็จะมา ติดตามบรรยากาศการเปิดงานแล้วก็ร่วมกิจกรรมต่างๆของจังหวัดสุรินทร์เราโดย พร้อมเพรียงกันนะครับในช่วงเวลาประมาณ ช่วงเย็นๆครับของจังหวัดสุรินทร์ครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราก็รายงานบรรยากาศของการเตรียมความพร้อมของงาน มหกรรมไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลก เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันครับตาม นัดที่สวนใหม่ครับหรือว่าสวนสาธารณะสวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของอบจ.สุรินทร์ครับพรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับ